หยุด คนเหล่านี้มาจากไหน นักพจน์แห่งความทุกข์ยาก บุคคลนี้มาจากวิหารต้าเจีย หือ แม่หญิงนางนี้ช่างน่าจริงๆ ช่างน่าสนใจจริงๆ ฝ่าบาทเชียง ท่านสบายดีหรือไม่ ท่านอาจารย์ แล้วท่านสบายดีไหม ท่านมาทำอะไรที่นี่ ข้ากำลังไปที่วังกะลียุค พระราชวังต้าเจียตั้งอยู่บนภูเขาหิมะแห่งนี้ ครั้งหนึ่งเคยเป็นพระราชวังที่ใหญ่ที่สุดของวัดต้าเจียในรัฐเย่ ที่นั่นมีพระราชวังและจัตุรัสที่ผู้ศรัทธานับหมื่นสามารถคุกเข่าและสักการะบูชาได้ ฮ่าฮ่า เป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ ข้าเองก็มีแผนที่จะไปเยี่ยมชมพระราชวังเหมือนกัน และซ่อมแซมให้กลายเป็นพระราชวังของอาณาจักรใหม่ของข้าด้วย น้อย อวดดีนัก ข้ามาที่นี่ด้วยเหตุผลอื่น เหตุผลคือข้าเส้นหลาง เส้นหลางงั้นเหรอ เขาอยู่ที่นี่ด้วยงั้นหรือ เจ้าหมอนั่นที่ชื่อเส้นหลางอยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอ ใช่แล้ว งูพิษชื่อเส้นหลางอยู่ในเผ่าภูเขาหิมะนั่น อามิตาภะ เราควรจะละทิ้งเรื่องทะเลาะวิวาทในพระราชวังก่อนเถอะ แล้วฆ่าเส้นหลางกันก่อน ดี ได้เลย เรียงแถวเดินหน้าบุกเข้าไปข้างหน้าและสังหารพวกกบฏทั้งหมด ไป เตรียมตัว ยิง อ้ออ้อ ทำลายกำแพงหินฆ่าลูกน้องของอรุณาทั้งหมดฆ่าลูกน้องของเส้นหลังทั้งหมด ด้วยกองทัพมากกว่า 40,000 นาย แม้ว่าจะถูกน้ำท่วม พวกมันก็จะจมน้ำตายเพียง 3,000 คนเท่านั้น เมืองเทียนเฟิง หมู่เกาะเลยโจ ทั้งหมู่และเย่มีกำลังทหารเพียงไม่กี่พันนาย หน้าที่หลักของเรือหวูคือการขนส่งกองทัพ และเมืองเทียนเฟิงเป็นสถานที่ที่กองทัพหวูใช้เดินทางและพักผ่อน กองทหารจำนวน 2-3 หมื่นนายจะพักอยู่ที่นี่เป็นเวลา 3 วัน เมื่อหายจากอาการเมาเรือแล้ว พวกเขาจะขึ้นเรือและมุ่งหน้าลงใต้เพื่อโจมตีเมืองหนูโจ นายพลเจิ้นไห่ความสามารถในการรบทางทะเลของตระกูลจินแข็งแกร่งขนาดไหนกัน พวกเขาล้วนแต่เป็นพวกที่อาศัยบนบก หลังจากนี้ผิวน้ำทั้งหมดจะถูกส่งมอบไปกับนายพลชิวฮาว ในช่วงเวลานี้เราต้องแน่ใจว่าสามารถควบคุมทะเลได้ จะต้องไม่มีภัยคุกคามจากเรือศัตรู เพื่อให้แน่ใจว่าจะขึ้นบกได้อย่างราบรื่น ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เมื่อกองเรือของข้าถูกส่งออกไปแล้ว ข้ารับรองได้เลยว่าจะไม่มีศัตรูแม้แต่คนเดียวในท้องทะเล ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ด้วยแรงบันดาลใจจากเหรียญทองจำนวนนับไม่ถ้วน กองทัพเรือของชิวฮาวจำนวน 4,000 นาย ก็ขึ้นเรือของพวกเขาและมุ่งหน้าสู่น่านน้ำของเมืองหนูโจ เฮ้ ไปได้ ในเวลาเดียวกันก็มีเรือออกจากท่าเทียบเรือของเมืองอู่หยางในเขตหนูเจียง และมุ่งหน้าสู่เมืองหนูโจ ภายในห้องโดยสาร ท่านปรมาจารย์ อาหารพร้อมแล้วขอรับ ท่านอยากจะดื่มไวน์แบบไหน ไวน์ข้าวหรือไวน์ผลไม้ขอรับ อะไรนะ เจ้ากำลังดูถูกข้าอยู่งั้นเหรอ เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ใช่ปรมาจารย์ แต่เจ้ายังเรียกข้าว่าปรมาจารย์อยู่อีกงั้นเหรอ อาจารย์ของหวงเฟิง ปรมาจารย์ระดับสูงที่มักจะท้าทายจงฉูเคอ ปีศาจภูเขาหิมะ หลินช้าง หากนางไม่ติดหนี้บุญคุณสมาคมเทียนเต้ามากนัก ข้าก็คงไม่สามารถเชิญนางได้ ไม่ว่าจะพยายามมากเพียงใดก็ตาม ท่านอาจารย์หลิน ท่านอยากดื่มไวน์ชนิดใดขอรับ หลินชางเป็นลูกศิษย์ของวังลัทธิเต่าภูเขาโมยันแห่งอาณาจักรฉู แต่เธอคิดว่าตัวเองสูงส่ง และไม่เต็มใจที่จะยอมจำนนต่อใคร หลังจากที่บันหลัวขึ้นเป็นหัวหน้านิกาย นางได้ท้าทายบันหลัวมากกว่า10 ครั้งติดต่อกัน แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง ในที่สุดนางก็ได้ก่อกบฏต่อพระราชวังด้วยความอับอาย และก่อตั้งพระราชวังเต่าภูเขาหิมะขึ้น แต่นางไม่คิดว่าหลังจากมาถึงภูเขาหิมะเพียงไม่นาน นางก็ได้พบเทพธิดาซูหยิน ซึ่งตั้งรกรากอยู่ที่ภูเขาหิมะแล้ว นางไม่เพียงแต่พ่ายแพ้ต่อซูหยินซ้ำแล้วซ้ำเล่าเท่านั้น แต่นางยังถูกซูหยินบดบังรัศมีอย่างแน่นหนาอีกด้วย สิ่งที่เลวร้ายยิ่งไปกว่านั้นคือ ทุกครั้งที่พระราชวังเต่าภูเขาหิมะของเขาขยายจำนวนขึ้น ก็จะถูกโจมตีโดยบันลัว เหล่าลูกศิษย์ต่างก็หนีและแปรพักไปยังพระราชวังหินปีศาจ ไม่สำคัญหรอกว่าเจ้าจะเรียนศิลปะการต่อสู้ที่ใด ข้าคิดว่าโมยันมีสภาพแวดล้อมที่ดี และการรักษาที่ดี และแม้แต่เทคนิคศิลปะการต่อสู้ก็สามารถใช้แทนกันได้ ส่งผลให้พระราชวังเต่าภูเขาหิมะกลายเป็นชั้นเรียนเตรียมความพร้อมสำหรับพระราชวังเต่าหินปีศาจ จนกระทั่งสมาคมเทียนเต้าปรากฏตัวขึ้น พวกเขาใช้วิธีที่ไม่รู้จักเพื่อหยุดการโจมตีของพระราชวังเต่าหินปีศาจ เพียงแต่พระราชวังเต่าแห่งภูเขาหิมะได้ใช้ทรัพยากรจนหมดและยากจนข้นแค้นมาก ต้องขอบคุณความช่วยเหลือจากสมาคมเทียนเต้าเท่านั้น ที่ทำให้อาจารย์และลูกศิษย์ของเขามีอาหารกินเพียงพอ ไม่ต้องเป็นทางการ ท่านจะดื่มไวน์แบบไหน ถ้าไม่ดื่มจะรู้สึกเหมือนเลือดและรสเปรี้ยว ถ้าอย่างนั้นจะดื่มไวน์ข้าวงั้นหรือ ข้าไม่ดื่มรสชาติมันแย่ แล้วไวน์ผลไม้งั้นหรือ มันหวานมากและไม่มีรสชาติเหมือนแอลกอฮอล์เลย ท่านอาจารย์เรามีไวน์บนเรือเพียง3ชนิดนี้เท่านั้น โปรดอดทนเลือกสักหนึ่งชนิดเถอะ ข้าพูดไปหมดแล้วว่าอะไร เจ้าหูหนวกงั้นเหรอ ขอรับขอรับ ท่านขุนนางจินโจ คราวหน้าท่านจะต้องทนทุกข์ทรมาน ครั้งนี้พระราชวังภูเขาหิมะได้ส่งคนทั้งหมดมา19คน ไปปกป้องขุนนางจินโจแห่งสวนบู มีคนในวัดเต่าภูเขาหิมะอยู่ไม่มาก เหตุผลหนึ่งคือพวกเขายากจน และอีกเหตุผลหนึ่งคือนางนิสัยไม่ดีจนไม่มีความอดทนเลย เมื่อต้องสอนศิษย์ของเขา หากมีผู้คนจากพระราชวังเต่าภูเขาหิมะคอยปกป้องสวนบูก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โลกกำลังจะกลับสู่ความโกลาหลอีกครั้งแล้ว วันดีๆของนักศิลปะการต่อสู้กำลังจะมาถึง และโชคดีพอที่จะตามทันแล้ว ความแข็งแกร่งของลินซ่างเป็นรองเพียงปรมาจารย์ทั้ง6เท่านั้น ด้วยการปกป้องของเรา แม้แต่ปรมาจารย์ก็ยังพบว่าการลอบสังหารซวนบูเป็นเรื่องยาก แต่ข้าเกรงว่าตระกูลจินจะตกอยู่ในอันตรายในการต่อสู้ในเมืองนูโจนี้ การสูญเสียนูโจของตระกูลจินถือเป็นหายนะอย่างแน่นอน แต่สมาคมเทียนเต้าของเราก็เป็นศูนย์กลางของสมาคมเทียนเต้าทั่วทั้งตะวันออกด้วยเช่นกัน สำนักงานใหญ่ได้ลงทุนเงินจำนวนมหาศาลที่นี่ หากสูญเสียไปสมาคมเทียนเต้าทั้งหมดจะได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ภายใต้ภูเขาหิมะแห่งรัฐเชียง ชนเผ่าอรุณา มีช่องว่างในกำแพงหิน เข้าไป ฆ่าพวกมันซะ ฆ่ามันให้หมด อ้ออ้อ อ้อ นี่มันพลังบ้าอะไรกัน เขาจะกลายเป็นนักสู้ที่ดีที่สุดในโลกงั้นหรือ โลกนี้คงมีคนดีขนาดนี้ไม่ได้หรอก คนแบบนี้มันสมควรตายไปซะ เหตุใดพรสวรรค์ชั้นยอดเช่นนี้จึงไม่ปรากฏในพระราชวังหินปีศาจของข้า แม้ว่าข้าจะไม่มีลูกศิษย์ชาย แต่เมื่อข้าพบอัจฉริยะเช่นนี้ ข้าสามารถทำข้อยกเว้น และแม้กระทั่งแต่งงานกับลูกศิษย์ของข้าทั้งหมดได้ จงฉูเคอผู้ซึ่งอยู่อันดับสุดท้ายกำลังจะกลับมาอีกครั้ง ท่านอาจารย์บันลัว ท่านลองฆ่าคนโง่ตัวใหญ่คนนี้ดูไหม ศิลปะการต่อสู้อันรุ่งเรืองของแดนตะวันออกจะถูกทำลายได้อย่างไร อยู่ในมือข้าแล้วข้าไม่เกรงกลัวการลงโทษของพระเจ้าหรอก เขาเป็นนักรบผู้เกิดมาแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้จริงๆ ในเวลาเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วโมง มีคนตายไปอย่างน้อย200 คน ถึงแม้ว่าข้าจะไปที่นั่นด้วยตนเอง ข้าก็ทำได้เพียงครึ่งหนึ่งของสิ่งที่เขาทำได้ และจะต้องแบ่งกับอรุณาภรรยาของต้าซือ 50-50 แม้ว่าต้าซือจะไม่เก่งในการต่อสู้เพียงลำพังมากนัก แต่ความแข็งแกร่งของเขาในสนามรบนั้นไร้สาระเกินไป ความแข็งแกร่งของปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้คนอื่นๆ ในที่สุดก็หมดลง แต่ความแข็งแกร่งของเขาดูเหมือนว่าจะไม่มีที่สิ้นสุด เฮ้อ แล้วการฝึกศิลปะการต่อสู้จะมีจุดหมายอะไรล่ะ แม้แต่ราชาดาบอาวุโสก็คิดแบบนั้นด้วยงั้นเหรอ ต้าซือแข็งแกร่งเกินไป ข้าได้ยินมาว่าหลานเปาผู้ใต้บังคับบัญชาของเจ้าชายสามก็เป็นนายพลที่แข็งแกร่งมากเช่นกัน เขาไม่น่าจะใช่คู่ต่อสู้ของต้าซือในสนามรบใช่ไหม ฝ่าบาทกำแพงหินยังมีช่องว่างอีก2ช่อง ดี บุกกำจัดศัตรูทั้งหมด ขอรับ แม้ว่าเจ้าจะเก่งเรื่องการฆ่า แต่ก็ไม่สำคัญว่าเจ้าจะฆ่าได้100หรือ1,000คน ข้ามีทหารถึง 40,000 นาย เมื่อพวกข้าเข้าไปได้เส้นหลังและอรุณา เจ้าก็จบสิ้นแล้ว